ធុខ្ញុំលើកដៃប្រណម្យដាក់លើសេរសាសូមបានបារមីគុណគ្រូបាអាចារ្យចោះមកជួយបងខ្ញុំផងเด้อសាធុ
เรือมหรือรำนะครับตรดหรือตรุษนะครับรำในเทศกาลตรุษสงกรานต์ตรุษปีใหม่ หรือเทศกาลสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นการรำที่เขาเรียกว่าจะไป รับบริจาคอันนี้เป็นลูกๆจากโรงเรียนสำโรงพันธ์นะครับมาร่วมแสดง การแสดงช่วงนี้ถ่ายทอด ลงพื้นที่เลยครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ ลูกๆนะครับอ่าน่ารักมากๆ เรามีความร่วมมือหลายฝ่ายนะครับในส่วนของดนตรีนี่ก็ออกแบบแล้วก็บันทึกเสียงโดยลูกๆจากราชภัฏศรีสะเกษ ดอกไม้ที่ติดอยู่บนหัวลูกๆคุณครูนะครับเป็นดอกไม้ที่คุณครูโรงเรียนวัดโรงเรียนสำโรงพันธ์ช่วยกันทำนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่า ชาวบ้านทุกท่านทุกคนทุกชุมชนที่ได้รับต้อนรับท่านผมว่าเขาภูมิใจนะครับ ภูมิใจมากๆที่ท่านมาเยี่ยมเรานะครับ สองวันที่ผ่านมาพายุเข้านะครับอันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ อันนี้เราจำลองเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับ
เริ่มตรุษสำโรงพลัน
ตรุษสงกรานต์
ศรีสะเกษเขตอำเภอไพรบึง สวยสุดซึ้งวัฒนธรรมที่โบราณ เรื่อมตรุษตรุษสงกราน
ที่ลำด้านหลังนี่คือคุณครูในเขตพื้นที่อำเภอไพรบึงนะครับ
สนุกสนานสมปัจจัย
อันนี้คือการ ขยายผลนะครับ
ยั่วเต้าถวถวาย
ให้ เราตั้งใจว่าอยากจะให้ทุกๆโรงเรียนในพื้นที่อำเภอบึงเป็นแกนนำในการนำการแสดงนี้ไปถ่ายทอดให้ลูกๆนักเรียน
พุทธศาสนา เจอเยอ แม่เอาใหญ่ตา รุ่งคเนียศรัทธาลิงเรื่องเธอบอล เอ ថ្ងៃដេកថ្ងៃជាវេលាបើព្រឹកក្បាលឆ្នាំថ្មីកើតកាលខេចែដល់ហើយបងប្អូនមកវើយ
วัฒนธรรมเขมรสำคัญหนึ่งเขาจะยกตุง
ទួង ឆ្លើម ឆ្លង
นะครับยกตุงก็จะรวบรวมปัจจัยแล้วมาใส่ตุงจะยกนะครับ
មេ เอา បងប្អូនឬ
ทุกคนพูดคำว่าซาพร้อมกันซาพร้อมกัน
ទួង សាយ
ซานะ
សា
ซา อีกสองครั้ง
អនុអមៈសែមសាយគ្រប់ណាក់គ្រប់ ឡាយ មោទនាលើធងសាយ
ซานะครับ ซาเป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายโมทนายกธงสาย
ครั้งสุดท้ายดังๆครับแล้วตอนนี้รางวัลที่หนึ่ง ซา ยกตุงเสร็จเขาจะไปเล่นสงกรานต์กันทีนี้อ้าว โมเยอะโมเด้อโมเลงตรดพองคณีกุกุคณี หนุ่มสาวก็จะมาเล่นสงกรานต์กันนะครับ คุณครูบ้านภูมะขามมะขามภู คุณครูบ้านหนองละเยียวนะครับคุณครูบ้านคุณครูสำโรงพลัน อันนี้มาร่วมกันนะครับ ชัดช้า อ่า